คูโบต้าคู่ใจครับผม ออกไปติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ครับผมพี่น้อง เป็นกำลังใจพี่น้องสู้ผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อครับผม สู่ชีวิตต่อไปครับผม เหงื่อบ่ออกกับบ่ได้เงินนะพี่น้องครับผม เป็นกำลังใจพี่น้องครับผม ต้องให้ชาวนาพี่น้องครับผม คิดหยังบ่ออกบอกบ่ถือพี่น้องติดต่อธงชลบุรีโซลาร์เซลล์ได้พี่น้องเด้อ ธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์มีทางออกให้ครับผม พันมาเล่นกับพันสายไฟถือว่า สายไฟถือกระต่อทอมาออกเอาทอมาดัน ผมมาน่าถือหรอก มาถือหรอกมาถือเอาเลย มาถือหรอกมาถือ ห่างห่างห่าง ห่างอยู่ห่างอยู่ พันหน้ามาต้องเทเมิดกูว่าไป มา เอาเลยมาเลยมาติดมาติดดอกห่างอยู่ เสียงไว้มาติดดอก ออกไปก่อนผมเลยแล้วขี่ตามไปเลย